Wanna stick around with you all night long.
หรือว่าเราควรจะต้องใส่ฟิลเตอร์ไหม
We get tired,
นิดนึงเพราะว่า
songs.
ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า มันมีฟิลเตอร์ให้ใส่เลยแป๊บนึงนะ
Me every single step. I feel so
โว้เกินไปเปล่า
Oh, baby, ride or die,
ไปไหนนั่นสิไปไหนครับ
never
ไม่รู้จะไปไหนเลยสวัสดี Official นะครับ
it's you.
ไม่ไลฟ์จีนานมากเลยไม่มี
Oh, baby, take my
โอเคไม่ใส่ดีสุด
towards the sand.
Wanna be with you หล่อมากครับ ไปไหนตั้งวันนี้
I wanna be your girl, and you become my world. The things
ตื่นแล้วครับ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคน <laughs> ดูดิ เมื่อวานกลับมาอยู่ในสภาพที่แบบว่า กลับมาอยู่ในสภาพที่แบบ ยอด ชวนไปซุป เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน ไม่แฮงครับเพราะว่า คือผมต้องบอกกันว่า คือผมไม่ใช่คนที่เมาง่ายขนาดนั้นนะทุกคนผมไม่ได้เมาเลยครับทุกคน เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้เมานะครับ Hello from New York ยู เอส เอ Hello วาร์ปไปพัทยาได้ไงอันนั้นคือล้อเล่นนะไม่ได้วาร์ป เราแค่ลงแกล้งเฉยๆ เราเห็นคนในบ้านบ้านบ้านเบสเขียนว่าเจอพี่อู๋ที่พัทยาด้วยไม่จริงนะพี่อู๋อยู่กรุงเทพตลอดเวลา ยู อาร์ ซี เอ นะครับ เมื่อวานมีงานให้ตามไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับ ยังไม่เข้ากรมหรอถ้าเข้าแล้วจะมานั่งตรงนี้หรอ ไอ้ถามแปลกๆ ช่วงนี้เหนื่อยไหมออกงานเยอะไม่เหนื่อยครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำละเพราะยังไม่ได้อาบน้ำเลย ยังไม่ได้ดูเลยเป็นไงบ้างทุกคนสงกรานต์สนุกไหม ขอแข่งเกินอยู่ปอนก็ว่าไป เรามันอย่างนี้อยู่แล้วทอกอ เฮ้ย หน้ามันใสจริงๆนะทุกคนแบบ แต่ว่าเราใส่ฟิลเตอร์เหอะจริง บางทีเราไม่ต้องสดขนาดนั้น ขอดูโน่หน่อย ไหนวะ นิวเยีย สวัสดีครับทำไมชอบแอบมาอยู่ข้างล่าง What color should I dye my hair?
แอช โน่ไปไหน โน่นอนอยู่ครับ คุณแฟรงค์สวัสดีครับ มีรูปคู่แบมจริงๆผมอาจจะมีผมก็มีนะผมไม่ลงผมก็มีรูปคู่ผมเห็น จังหวะผมไปเข้าห้องน้ำพอดีลงมา พรุ่งนี้จะมีกู๊ดบอยไหมถ้าเสียค่าลิขสิทธิ์เนี่ยถ้ายอมเสียค่าลิขสิทธิ์ให้พวกเราอะ โดเนทค่าลิขสิทธิ์เพลงกู๊ดบอยเดี๋ยวเราเต้นเลย อะไรนะครับ รอโดเนทค่าลิขสิทธิ์โดเนทเพราะว่างานงาน Water Bomb เขาป่าไงครับ แบบ เขาป่าเขาให้เราร้องเพลงสากลสากลได้อะไรเงี้ย ดีขึ้นแล้วครับ ตั้งแต่ฉีดยาก็หายเลยครับจริงๆไม่ได้มันก็ มันไม่มีเสียงร้องเพลงจริงเพราะว่านอนน้อยแต่ฉีดยาก็ดีขึ้นนะครับ เปิดโดเนทด่วน จริงผมยังอยากเต้นกู๊ดบอยอยู่เลยอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะเสียดายจัง อืม เดี๋ยว <laughs> ครับหายแล้วหายแล้วผม <coughs> วันนี้ก็คือใช้โอกาสในการนอนพักทั้งวันเลย เสื้อนี่คือเพิ่งตื่นเลยนะเนี่ย <coughs> เสียงแบบนี้คือเพิ่งตื่นเลยอะ แบบหลับหลับตื่นตื่นเราตื่นตื่นติดเตียงมากวันนี้ โชว์ดีมากๆขอบคุณครับ เมื่อไหร่ผมพี่อู๋จะยาว ผมพี่อู๋จะยาวตอน ปีหน้า <laughs> ปลายปีครับ หรือมันเดี๋ยวมันก็ยาวถ้าเราอยากให้ยาวเราก็แค่ใส่วิก แล้วต่อไปชั้นวอเตอร์บอมเจอกันครับ น้องบูมสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังสามารถพบเจอต้าอูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นครับ เพราะพรุ่งนี้เช้ามากพรุ่งนี้ มีงานที่ฟลูอิดนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนก็เจอกันนะฮะพี่อู๋ไม่ไปเล่นหรอวันนี้ไม่บอกครับ ตอนนี้ก็เท่สุดๆเหนื่อยไหมเมื่อวานเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆเมื่อวานเหนื่อยมากๆเมื่อวานไปแบบเนี่ย แบบมันเหนื่อยมากๆแล้วคือยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ แค่จะบอกว่าดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เป็นห่วงนะฮะทุกคน มันขี้เกียจพูดแล้วเออ เอ้ย เป็นห่วงนะครับ เป็นไข้เหรอพี่อู ไม่ได้เป็นไข้ฮะ เป็น Wanna on my crew, let me be your man ใช่เมื่อวานอ่ะไม่มีเสียงเลยก่อนขึ้นไปอ่ะ ใช้แต่เสียงหลบร้องเพลงเมื่อวาน ก็ยังแบบยังยังคิดว่าเฮ้ยจะร้องไหวหรอแต่ก็ไหวเฉยเลยนะครับ โอเครักษาสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนละ ไว้เจอกันฮะ See you later ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ ก็ กำลังจะต้องกลับมาทำงานแล้วดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าวันนี้ไปโรงเมื่อวานวันที่ไปโรงพยาบาลมาครับ ก็ มันคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดอะไรเงี้ย ก็ระวังด้วย ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นนะครับ ก็ระวังไข้หวัดใหญ่ระบาดกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วยนะครับ นารูโตะฝากมาเป็นห่วง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ นารูโตะสามตัวเลยแป๊บนึง ดูแลตัวเอง ตลกว่ะไม่เอาละ ทำไมต้องตลกขนาดนั้น ดูแลตัวเองด้วยนะครับ บายครับ บ๊ายบาย เราก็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 เรา